สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมเราจะมานะครับ แนะนำวิธีนะครับ แก้ปัญหาสนามหญ้าทรุดเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ถ้าหากว่าสนามหญ้าที่เราปูไปแล้วนะครับมันไม่เสมอกันนะครับมันเกิดการทรุดตัวของดินนะครับ เกิดการทรุดตัวของดินเหมือนบริเวณนี้นะครับ แล้วทีนี้เราจะแก้ปัญหายังไงนะครับวิธีการแก้ปัญหานะครับสนามหญ้าเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับผม เริ่มต้นด้วยการเราตัดหญ้านะครับเริ่มต้นการตัดหญ้าไปก่อนนะครับ หลังจากที่เราตัดหญ้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ พื้นที่เนี้ยถ้าเราตัดหญ้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ หญ้ามันจะสั้นลงนะครับผม หลังจากนั้นเราจะทำการท็อปทรายนะครับ เราจะเททรายใส่ตรง บริเวณที่เป็นหลุมทรายที่ใช้ถ้าจะให้ดีนะครับก็ใช้เป็นทรายละเอียดนะครับ จะดีกว่านะครับ เราก็ใส่ไปตรงหลุมนะครับเห็นไหมครับแล้วทีนี้นะครับ เราก็ใช้ไม้กวาดนะครับกวาดทรายตรงนี้ครับให้มันลงไปไล่ลงไปในบริเวณพื้นที่ที่เป็นหลุมๆนะครับเพื่อให้ทรายตรงนี้ไล่เข้าไปตรงหลุมไปถมเพื่อให้ระดับของพื้นสนามหญ้านะครับ ให้มัน สูงขึ้นมาเสมอกันนะครับผม นะครับ ใช้ไม้กวาดนะครับไม้กวาด ปลายแข็งๆเนี่ยนะครับ กวาดนะครับ แล้วก็จะกวาดไล่ให้ทรายนะครับมันเข้าไปตรงหลุมเนี่ยครับบริเวณเนี้ยครับ ผมทรายเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยไปตรงไหนที่เป็น หลุมที่มันไม่เสมอกันนะครับแล้วก็ค่อยๆกวาดไปนะครับ การทำแบบนี้นะครับ เราจะทำไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเราทำครั้งเดียวนะครับมันยังไม่จบนะครับมันยังจะไม่เสมอกันทีเดียวนะครับเพราะว่าทรายมันจะค่อยๆไหลนะครับ ค่อยๆไหลลงไปในพื้นที่ที่เป็นหลุมนะครับ แล้วมันก็จะยุบลงไปอีกหน่อยนะครับ และหลังจากครั้งหน้านะครับ เราทำการตัดหญ้าอีกครั้งนะครับเราก็เติมทรายนะครับผมลงไปบริเวณที่ที่เราจะนะครับ ปรับ นะครับ ให้สนามหญ้ามันเท่ากันนะครับหรือใส่ลงไปในหลุมนั่นนะครับเนาะ แล้วก็ทรายข้อดีของมันก็ยังช่วยในการแตก หน่อนะครับของหญ้านะครับผมทำให้หญ้ามันแน่นขึ้นนะครับผมนะครับ